ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดสดกระทุ่มแบนนะคะ แม่ผึ้งและน้องพาวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาซื้อของกินของใช้ที่จะมาซื้อที่นี่นะคะ เป็นส่วนใหญ่ที่นี่มีของขายหลายอย่างนะคะ กุ้งหอยปูปลาอาหารสดอาหารทะเลนะคะ ของใช้เนี่ยมีให้เลือกทุกอย่าง ถือว่าเป็นตลาดสดนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอกระทุ่มแบนนะคะช่วงเวลาเช้าอยู่ประมาณ8 นาฬิกาทุกคนก็มาจับจ่ายนะคะ ซื้อกับข้าวไปรับประทานกันค่ะ นี่ร้านผลไม้ที่เคยแนะนำนะคะ ร้านนี้เดี๋ยวก่อนดูก่อน ร้านนี้นะคะ เป็นร้านขายผลไม้ที่เรามาใช้บริการเป็นประจำเลย ตอนนี้ก็มีผลไม้มากมายนะคะ ที่นี่ผลไม้อร่อยนะคะ ที่สำคัญร้านนี้เนี่ยราคาเป็นกันเองนะคะ แล้วก็แม่ค้าพ่อค้าเนี่ยบริการดีมากๆเลยค่ะนะคะบริการดีมากโหตอนนี้มีเงาะมาแล้วเหรอ เหรอลิ้นจี่ที่ไหน ลิ้นจี่แม่กลองใช่ไหมอ๋อลิ้นจี่ที่อัมพวาแม่กลองนะคะ ตอนนี้เนี่ยลำไยเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นลำไยบ้านเราจะอร่อยกว่าเนอะลำไยพวงทอง แต่อันนี้เป็น
นี่ลำไยเหนือ
อ๋ออันนี้ลำไยเหนืออันนี้ลำไยเหนืออ๋อลำไยเหนือแต่ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวอันนี้ดูก่อนโหช่วงนี้วันนี้ของเยอะวันนี้วันโกนเหรอ อ๋อวันนี้วันโกนของก็เลยเยอะเป็นพิเศษนะคะฝากเราไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่มาอุดหนุนพี่ไปข้างในก่อน เดี๋ยวมาข้างในเลยค่ะแม่ผึ้งจะพาไปดูตลาดสดข้างในนะคะ มาที่ร้านแรกกันเลยนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านขายผักโอ้โหขายสารพัดผักเลยค่ะ ผักนี่ขายทั้งมีราคาปลีกมีราคาส่งผักสดมากมายเลยนะคะร้านนี้อันนี้ร้านพี่ไก่นะคะ ขายผักเป็นแผงผักที่ใหญ่ที่สุดนะคะ มีทั้งขายแบบปลีกแล้วก็ขายแบบส่งด้วยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็มีลูกค้าประจำเยอะแยะเลย บริการทุกระดับประทับใจเหมือนกันนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็แวะมาตลาดกระทุ่มแบน ถ้าสนใจจะซื้อผักก็แวะมาร้านนี้ได้เลยนะคะ มาโอ้ของเยอะมากมากเลย ใครอยากจะซื้ออะไรก็แวะกันเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนด้านในนี้นะคะจะเป็นเขียงหมูค่ะ ร้านขายหมูนะคะ ร้านขายหมู ร้านขายหมูนะคะโอ้โห ร้านขายหมูรีบเก็บภาพก่อนจะมีหมูเนื้อแดงหมูสามชั้นมีขาหมูมีหมูบดหยาบบดละเอียดนะคะ เครื่องในหมูตับหมูอะไรเราจะมีหมดนะคะ เดี๋ยวที่นี่นะคะเป็นจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ค่อนข้างที่จะมีอาหารทะเลเยอะนะคะ แล้วก็อาหารทะเลที่นี่เนี่ยมีคุณภาพแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้งเนี่ยจะพาไปดูนะคะ แผงขายอาหารทะเลสดๆนะคะ แผงขายอาหารทะเลนะคะร้านนี้เนี่ยน้องเขาก็มาขายเป็นประจำหนูมาตั้งแต่ตีไรลูก อ๋อ ตี 5:30มาแล้วนี่ก็จะมีกุ้งนะคะนี่อ่ะเก็บภาพสวยๆ ใช่กุ้งสวยๆกุ้งร้านนี้นะคะแบบสดนะคะ สดสะอาดถูกหลักอนามัยนะคะถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดสนใจเนี่ยมาตลาดกระทุ่มแบนเนี่ยก็แวะมาอุดหนุนนะคะน้องเขาได้น้องเขาจะยืนอยู่ตรง ปากทางเข้ามานิดเดียวก็จะถึงแล้วนะคะชื่อร้าน ดุยนะคะดุยกุ้งปลาหมึกนะคะแวะมาได้กุ้งร้านนี้นะคะสดเนื้อแน่นอร่อยมากเลยค่ะ มานี่ของฝากอันนี้หุ้ยร้านนี้ไม่มาไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเรารับประทานกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะปลาทูนี่ ปลาทูนี่เหมาะสำหรับทั้งเด็กผู้ใหญ่นะคะ มีโอเมก้า3 6 9 3 ยัน 9เลยค่ะอันนี้ปลาทูร้านนี้อร่อยนี่ปลาทูสวยๆขอดูปลาทูหน่อยนะคะใช่ไหมอันนี้จะเป็นร้านขายปลาทูร้านนี้นะคะ กระซิบขอบอกเลยว่า อย่าบอกใครนะ อร่อยที่สุดในตลาดกระทุ่มแบนเลยค่ะถ้าซื้อปลาทูต้องมาร้านนี้เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะโอ้โห มา ต่อไปจะเป็นร้านอะไรดี ร้านนี้ก็ลืมไม่ได้เลยนะคะเป็นร้านขายอาหารทะเลนะคะเป็นพวกของแห้งอะค่ะมีปลาหมึกนะคะ ปลาทูเค็มกุ้งแห้งนะคะ แล้วก็ ปกติจะมีปลาโอด้วยนะแต่วันนี้ไม่มีนะคะ ถ่ายลง YouTube ทำโปรโมทให้นิดนึงอันนี้นะคะจะเป็นร้านขายอาหารทะเลนะคะจะเป็นของฝากพวกอาหารแห้งค่ะมีทั้งปลาหวานปลาหมึกปลากรอบกุ้งแห้งนะคะกะปินะคะ นี่ล่ะ โอเคอันนี้เขาเรียกว่าร้านเจเล็กมหาชัยนะคะจำหน่ายอาหารทะเลแห้งทุกชนิดเลยค่ะอันนี้ก็อยู่ตรงข้างๆตรงทางเข้าตลาดกระทุ่มแบนเลยนะคะอันนี้แม่ผึ้งกับน้องพาวแนะนำเหมือนเดิมนะคะ โอเคแม่ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นร้านคุณยายของเพื่อนน้องพาวค่ะนะคะเรียนอยู่ห้องเดียวกันตั้งแต่อนุบาล 1 ยันป.2 นะคะปกติแม่จะทำกับข้าวเยอะกว่านี้นะคะแต่วันนี้หลังสงกรานต์แม่ก็เลยทำมาน้อยกับข้าวร้านนี้นะคะอร่อยมากขอบอกถ้าเกิดใครแวะมาตลาดกระทุ่มแบนนะคะขี้เกียจจะซื้อไปทำเองเนี่ยแบบว่าซื้อไปเสร็จแล้วก็แกะกินได้เลยนะคะ ร้านแม่ทุมตลาดกระทุ่มแบนนะคะแวะมาร้านนี้ได้เลยค่ะนะคะ ขายทุกวันค่ะค่ะ จะได้สวยๆเดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้พึ่งเปิดให้ดู
จ้า
จ้าแม่ขอบคุณนะคะพ่อขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค ปกติเนี่ยของจะเยอะกว่านี้นะคะแต่วันนี้ของก็พอมีค่ะแต่ว่าปกติจะจัดเต็มจะเยอะมากกว่านี้นะคะ แป๊บนึงนะ ไปร้านขายปลาไหม หรือว่าได้ร้านนั้นแล้วพอ อยากจะได้แม่ค้าพ่อค้าได้ไหมร้านขายปลาเดี๋ยวพาไป โอเคไปงั้นตามมาเลยค่ะ อันนี้ร้านขายปลานะคะทำประชาสัมพันธ์ลง YouTube หน่อยนะคะ อันนี้นะคะ ร้านจำหน่ายปลานะคะ มีทั้งปลากระพงปลานิลนะคะปลาทับทิมเลย จริงๆปลาจะเยอะอลังการมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย หลังจากหยุดสงกรานต์หลายวันคุณแม่ค้าก็เลยของก็เลยเหลือน้อยนะคะ <laughs> ปกตินี่เฮียใจดีมากทำซื้อปลาร้านนี้นะคะ บริการทำให้เสร็จสรรพจะต้องการที่จะเอาไปทำต้มยำทำแกงอะไรจะให้หั่นแบบไหนเนี่ยบอกเฮียกับเจได้เลยนะคะ บริการดีมากคือจัดให้เรียบร้อยไปถึงเนี่ยล้างล้างล้างแล้วก็เอาไปต้มไปแกงไปผัดได้เลยนะคะ อันนี้ก็แนะนำอีกร้านหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกำลังเดินเดินมาแล้วหิวนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้ามา แวะมาร้านนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งข้าวเม่าทอดกล้วยทอดมันทอดนะคะ รับประกันความอร่อย 30จ้ะป้าเอากล้วยกับมันนะคะ
ค่ะอะไรค่ะ มาแล้วซื้อด้วย
<laughs> มาแล้วต้องกินนะคะ เพราะว่าอร่อยมากนะคะเขาสูตรเฉพาะไม่เหมือนใครนะคะ สูตรเด็ด เข้าอยู่ทางปากทางเข้าตลาดกระทุ่มแบนนะคะ
หนูดี
เดินเข้ามาประมาณไม่ถึง 20 เมตรก็จะเจอแล้วค่ะ ป้าก็จะขายอยู่ตรงนี้นะคะ
หนูดี วันนี้มีเผือกไหมจะให้เผือกกินด้วย
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ยาขอลง TikTok ในนี้หน่อย
ได้ได้ได้อ๋อได้ได้ได้
น่ารัก นะ
เอายังหนึ่งสอง เอายังระวังรถนะตัวเองอะ กล้วยทอดอร่อยนะคะข้าวเม่าอร่อยต้องร้านนี้เลยค่ะ ที่ปากทางเข้าตลาดกระทุ่มแบนนะคะ ป้าเขาขายทุกวันนะคะ รับประกันความอร่อย เดี๋ยวจะชิมให้ดูค่ะ กินอะไรดีอะเอาข้าวเม่าแล้วกัน
พออีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึง
เอาเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้เคี้ยวเลย
อันนี้เอาโอเคไออีก TikTok อันนี้มั้งอะ
อร่อยมากเลยค่ะ กล้วยทอดอร่อย ข้าวเม่าอร่อยแนะนำร้านนี้เลยนะคะ กินแล้วจิตใจนะคะ เพราะว่า นุ่มหวานหอมนะคะ แล้วก็ป้าใส่มะพร้าวแบบมันมากเคี้ยวแล้วอร่อยมากเลยค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะป้าขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะ เราก็พามาเยี่ยมชมตลาดสดกระทุ่มแบนเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงเนี่ยอย่าลืมติดตามนะคะ ที่ช่องน้องพาวและแม่ผึ้งนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ฝากติดตามช่อง YouTube น้องพาวและแม่ผึ้งด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่องน้องพาวและแม่ผึ้งค่ะ ฝากด้วยค่ะ